กลางป่าอันเขียวขจี เจ้าเม่นหนามตัวน้อยเดินปุ๊กลุกอย่างร่าเริง เสียงหัวเราะของเพื่อนๆดังมาจากทุกทิศทาง เป็นวันที่สดใสอีก ระหว่างขุดหาเห็ดใต้กองใบไม้เจ้าเม่นก็เจอบางอย่าง เมล็ดถั่ววิเศษสีทองพร้อมป้ายเล็กๆ ที่เขียนไว้ว่า ถ้าปลูกวันนี้จะได้ถั่วกินทุกวัน แต่ถ้ากินตอนนี้จะอร่อยที่สุดในชีวิต เม่นหนามนั่งจ้องเมล็ดถั่วแน่นิ่ง หิวก็หิว แต่ถ้ากินไปแล้วพรุ่งนี้จะกินอะไรล่ะ เจ้ากระแตแสนซนวิ่งมาทันที กินเลยสิ ชีวิตมันสั้นอย่าคิดมาก แต่เม่นหนามยังไม่ตอบอะไร เจ้าเม่นเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะลุกขึ้นพร้อมเอ่ยว่า บางอย่างก็ต้องอดใจไว้เพื่ออนาคตที่ดีกว่า จากนั้นก็ลงมือปลูกเมล็ดถั่ววิเศษด้วยรอยยิ้มบางๆ ฤดูร้อนมาเยือน กระแตยังคงหาอาหารวันต่อวัน แต่เจ้าเม่นหนามดูแลต้นถั่วของเขาด้วยความอดทน รดน้ำ พรวนดิน เฝ้ารอด้วยใจหวัง ในที่สุดต้นถั่ววิเศษก็ออกฝักมากมาย เม่นหนามแบ่งให้เพื่อนๆอย่างมีความสุข รวมถึงเจ้ากระแตที่ได้เรียนรู้จากความมุ่งมั่นของเพื่อนตัวน้อย และในวันหนึ่ง สัตว์ทั้งป่าต่างรู้ว่า ความอดทนและการมองการไกล คือของขวัญที่คุ้มค่าที่สุด เพราะบางครั้งการไม่รีบร้อนคือทางที่ดีที่สุด